ยี่สิบสอง มกราปีหกหก วันรอบครบเดบิวต์ไลฟ์แรกเริ่ม ปีที่แล้วเป็นน้องแกะเริ่มโตเติบ ที่ฮีเสริมพูดคำแรกในไลฟ์ไป ชุดสีดำงดงามน่าชมยิ่ง มีริบบิ้นสีม่วงบนหมวกใกล้ นัยน์ตาม่วงไล่เข้มอ่อนสวยจับใจ เป็นหลงไหลมองเธอเพียงพริบตา ต่อมาเป็นชุดใหม่ร้องโอ้ว้าว ตัวแกะสาวใส่แล้วเหมาะสมหนา คือชุดนอนสีอ่อนตัดม่วงมา ช่างตรึงตราในใจเป็นอย่างดี ช่วงหนึ่งปีผ่านมาช่างเร็วนัก ไม่หยุดพักดูเธอมากสุขี บ้างเล่นเกมบ้างโรเพบ้างพาที เห็นจะมีแต่ความสุขที่ผ่านมา กิจกรรมตอบคำถามโชว์เหลี่ยมแกะ แกะกับแพะต่างยังไงยากสรรหา มีคำถามอันคำตอบเป็นหนึ่งว่า อันนี้หนาหรืออันนี้ตอบยังไง ความสามารถด้านโรเพนั้นยอดเยี่ยม ใช่ทัดเทียมผู้เชี่ยวชาญชนะใส เป็นเด็กน้อยเป็นแฟนสาวล้วนวิไล ยิ้มน้อยใหญ่ทุกครั้งที่มาดู แม้นนี้หนอเป็นบทกลอนไม่ยาวนัก อยากสลักความทรงจำอันเลิศหรู ว่าครั้งหนึ่งตัวเรานี้เคยมาอยู่ ไม่ไร้ศูนย์มีค่าเกินคณา ขอขอบคุณแอรีนและทุกท่าน การพบพานครั้งนี้ล้วนยากหา ขอขอบคุณเป็นส่วนหนึ่งประสบการณ์ ตัวเราพาขอฝากตัวอีกหนึ่งปี